สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้ากลับมากับสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ วันนี้มากับสูตรตัวเด่นนะคะ น้องฟ้าก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนสี่ค่ะ ถึงวันที่ หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด เลยนะคะ ก็มาดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ยากนะคะ น้องฟ้าจะดูหลักหน่วยของวันที่หนึ่งค่ะ จะดูแค่หลักหน่วยนะคะ จะเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะ ก็คือบวกตัวมันเองค่ะ แปดบวกแปด แบบนี้นะคะ จากนั้นให้นำมาบวกหลักหน่วยล่างนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ แปดบวกแปด ได้หกค่ะ หกบวกกับเก้านะคะ จะได้ห้าและหกค่ะ เด่นห้า หก เด่นตัวที่สองก็คือบวกมาอีกหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็มาดูวันที่สองเดือนห้าค่ะ มีเลขหกนะคะ ก็จะเป็นเลขหกเข้าเลขบนค่ะ หก บนนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ บวกเจ็ดนะคะ ได้เก้า ศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกเก้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ ก็จะเป็นเก้ากับหกนะคะ เข้าบนล่างนะคะ งวดนี้บนล่าง เด้งนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อค่ะ ถ้าเจอเลขศูนย์นะคะ ให้กากบาททิ้งเลยค่ะ แล้วก็ขยับมาใช้เลขข้างๆนะคะ ก็คือเลขเก้าค่ะ ก็จะเป็นเก้าบวกเก้าเป็นแปดนะคะ แล้วก็บวกศูนย์ปกติเลยค่ะ ได้แปด เก้านะคะ งวดนี้ก็คือเก้านะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ เก้าบนนะคะ สามบวกสามเป็นหกค่ะ บวกสองนะคะ ได้แปด เก้าค่ะ งวดนี้ออกศูนย์ สี่ สาม หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นงวดแรกที่หลุดค่ะ เพราะว่าไม่มีแปดกับเก้านะคะ สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ บวกหนึ่ง ได้เก้า ศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกศูนย์ สาม แปด เก้า ศูนย์บน เก้าล่างค่ะ งวดนี้บนล่างนะคะ เด้งค่ะ สามบวกสามเป็นหกค่ะ บวกเก้านะคะ จะได้ห้า หกค่ะ งวดนี้นะคะ ออกสาม หก เป็นเลขหกที่เข้านะคะ หกเข้าเลขบนค่ะ หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ บวกหนึ่งนะคะ ได้สาม สี่ค่ะ งวดนี้ค่ะออกสี่หนึ่งสี่หกนะคะ เป็นเลขสี่นะคะที่เข้าค่ะ เป็นบนล่างนะคะรอบนี้ เด้งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะ บวกหกนะคะ เป็นแปด เก้าค่ะ งวดนี้นะคะออกสองแปดเลขล่าง เป็นเด่นแปดนะคะที่เข้าค่ะ แปดเลขล่างนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ค่ะ บวกแปดนะคะ บวกกันได้สิบสองใช้สองค่ะ ก็ได้สอง สามค่ะ งวดนี้ออกศูนย์ หก เก้า สี่นะคะ ไม่มีสอง สาม จะเป็นงวดที่สองที่หลุดนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ บวกสี่นะคะ ได้หก เจ็ดค่ะ งวดนี้นะคะก็จะกลับมาเด้งบนล่างนะคะ หก สองบน สาม เจ็ดล่างค่ะ ก็เข้าทั้งสองตัวนะคะ เป็นบนล่าง เด้งนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ บวกเจ็ดนะคะ ได้หนึ่ง สองค่ะ งวดนี้นะคะออกหกห้าห้าเก้านะคะ ไม่มีหนึ่งสองก็จะเป็นงวดสามที่หลุดค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ค่ะ บวกเก้าก็จะได้เก้า ศูนย์นะคะ งวดนี้ก็เข้านะคะเลขศูนย์ เป็นศูนย์เลขล่างนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ สี่บวกศูนย์ได้สี่ค่ะ ก็จะได้สี่ ห้านะคะ งวดนี้ค่ะ สี่เข้าเลขบนนะคะ สี่เลขบนค่ะ มาดูงวดนี้กันค่ะ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ แปดบวกสองได้ศูนย์ หนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้เด่นศูนย์และหนึ่งค่ะในงวดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางจากสูตรนะคะ พี่ๆสามารถพิจารณาดูได้เลยค่ะ น้องฟ้าก็จะวางแนวทางในกลุ่มนะคะ หากพี่ๆสนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ ก็จะมีตัวเจาะให้ด้วยค่ะ ก็สามารถทักขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ